ใครที่อายุ สามสิบ up นะคะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องริ้วรอย ผิวแห้งหมองคล้ำไม่สดใส วันนี้ทีมมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะมาแชร์ค่ะ เรียกว่าติดใจมากๆ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะทีมเองก็เจอปัญหาเหล่านั้นเหมือนกันค่ะ ยู collagen ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ กินแล้วนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยดูเนียนนุ่มขึ้น ผิวหน้าก็ดูเด้งฟู มีคนทักว่าเด็กลงด้วยค่ะ เขายังช่วยบำรุงผมกับเล็บด้วยนะคะ พอเราอายุมากขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาอื่นตามมาอีก collagen เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูก ข้อเข่า เรียกว่ากระปุกเดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ยู collagen นี้นะคะ มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ใสไม่มีสีไม่แต่งกลิ่น ไม่คาวกินง่าย ให้พลังงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์แคลอรี่ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ อายุของเราเพิ่มมากขึ้นทุกปี เราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้มีโปรด้วยค่ะ สองแถม สี่ ราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เรียกว่ากินยาวๆ สองถึงสาม เดือนคุ้มๆไปเลยค่ะ รักผิวรักสุขภาพมากินยู collagen ด้วยกันนะคะ